ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาแล้วก็อดใจรอตั้งแต่แบบยังอยู่เมืองนอกเนาะก็คือขอบคุณพี่มากๆเพราะว่า
นี่เออ
อย่างที่บอกว่า เรื่องไม่ต่อสัญญามันเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันอาจจะส่งผล
อืม
กับทางสถานีทางผู้ใหญ่ได้ถ้าสมมติว่าเราคุยหรือว่าเราสื่อสารไม่ตรงกันก็เลยแบบไม่อยากจะคุยจากเมืองนอกเนาะไม่อยากจะคุยผ่านไลน์ด้วยอยากจะแบบมาสัมภาษณ์พร้อมกันเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 กับ
ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วคือไม่มีอะไรค่ะก็คือเหตุผลที่ไม่ได้ต่อสัญญาก็อย่างที่ได้บอกไปว่าคือจะไปทำธุรกิจคือ2 ปีที่ผ่านมาเนี้ยเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านสตาร์ทอัพซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าสื่อออนไลน์มีเข้ามาเยอะมากก็คือการทำการตลาดนั่นแหละค่ะทำให้สินค้าเป็นที่รู้จัก ก็นั่นเอาก็คือขายของอย่างที่บอกก็คือจะต้องมีไปออกทางช่องทางต่างๆมีการ
อืม
tie-in ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ก็ต้องไปออกช่องอื่นด้วย
อืม
ซึ่งไม่อยากจะให้เป็นปัญหาว่า ทำไมพี่จันไปได้ แล้วคนอื่นไปไม่ได้ไม่อยากให้มี ข้อเปรียบเทียบค่ะ
อืม
แล้วก็มาถึงจุดหนึ่งก็เลยรู้สึกว่า พอเราโตขึ้นแล้ว แน่นอนนักแสดงทุกคนพี่ๆทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอน เราก็ต้องหาอาชีพที่มันควบคู่กันไปด้วยพอถึงอายุ อย่างนี้แล้วจันรู้สึกว่า ถ้าอย่างนั้นเลือกที่จะทำธุรกิจควบคู่ดีกว่า ก็ยอมรับว่าการที่ตัวเองเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเนี่ยเป็นภาพที่แบบติดตาคนเหมือนกันเวลาที่เราจะไปออก โปรโมทสินค้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะค่อนข้างแบบว่าติดว่าอ๋อเราเป็นนักแสดงช่อง7อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาคุยปรึกษากับทางช่องทางช่องก็ ดีใจเขาเรียกว่านะใจดีออกจดหมายให้เพื่อจริงๆต้องบอกว่าที่ช่องออกจดหมายให้เนี่ยจะต้องขอบคุณมากๆเลยเพราะถือว่าเป็นผลดีกับจันเพราะว่า
อาใช่
คนจะได้รู้ว่าจันอิสระแล้วสามารถที่จะไปออกเพื่อการทำงานทางธุรกิจของจันได้
แสดงว่าจันส่งสัญญาณให้ทางช่องทราบก่อนหน้ามาเป็นระยะหนึ่งแล้วว่าฉันอาจจะไม่ต่อสัญญาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะจันเข้าไปมาปรึกษากับทางช่องค่ะพอดีว่ามันจะมีงานใหญ่เกี่ยวกับงาน safety ที่ ตอนนี้จันทำเกี่ยวกับ อุปกรณ์ safety อันนึงอยู่ก็คือลูกบอลดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะมีงาน
อืมอืม
safety ใหญ่แล้วก็คือมันมีความจำเป็นที่จะต้องไปออกโปรโมทตามรายการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาคุยกับทางช่องว่า
โอเค อืม
ช่องที่จะไปออกเขาค่อนข้างที่จะ strict ว่า เหมือนกับว่า ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงแบบต่างค่ายต่างสังกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช้เวลาในการตัดสินใจนานไหมจันอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้าง
ตอนคุย อ่า
ใหญ่เหมือนกันสำหรับการ
เดี๋ยว
ตัดสินใจนานเพราะว่าเป็นจุดเปลี่ยนก็คืออย่างที่บอกก็คือไม่ได้เคยมีวี่แววเลยอย่างที่พี่ถามก็ไม่ได้คิดเหมือนกันเพียงแต่มาถึงจุดนึงแล้วก็คิดว่า
ที่จะไม่ต่อสัญญา
เรา30กว่าแล้วแล้วควรจะต้อง ทำอะไรให้มันมั่นคงประกอบกับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้อะไรเงี้ยถ้าจะมาล้อเล่นแต่ละครอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ พี่ๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วอาชีพนักแสดงมันไม่แน่นอน แต่ว่าไม่ได้ทิ้งนะคะ ยอมรับเลยว่ายังจะต้องเล่นละครต่อไปเพราะว่า รักในการแสดงประทับใจเวลาที่ไปไหนมาไหนคนจำได้ว่าเราเป็นตัวละครตัวนั้นอะไรเงี้ยหมั่นไส้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็คือจะไม่ทิ้งแน่นอนรับรองว่ายังได้เห็นหน้าจันเพราะว่าจันจะต้องเอาชื่อเสียงทางวงการบันเทิงเนี่ยไปเพื่อต่อยอดธุรกิจของตัวเองใช่
จริงๆทางผู้ใหญ่มีแบบรั้งหรือว่าจะมีแบบว่าข้อเสนออะไรยังไงไว้ก่อนไหมที่ว่าเพื่อแลกกับการที่ไม่ต้องแบบจะไม่ต่อสัญญาอะไรเงี้ย
ผู้ใหญ่ก็บอกว่าคิดดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าจันก็เข้าใจว่าถ้ามีข้อเสนอ ถ้ามันเป็นเคสจันแล้วก็ต้องมีเคสของคนอื่นตามมาอีกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นที่เข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็เลย ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ไม่ได้รับข้อยกเว้นเป็นพิเศษอะไรอย่างนั้นเหรออาจารย์
ใช่ใช่ค่ะก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็ เอามาเป็นนักแสดงอิสระใช่
จันกังวลกับอนาคตทางการแสดงของเราต่อไปไหมโอเคในทางธุรกิจอาจจะมีอาจจะอาจจะวางแนวทางไว้แล้วแต่ทางวงการบันเทิงทางด้านการแสดงเนี่ยมันจะเป็นไปยังไง
ก็ ด้วยความที่เราค่อนข้างวางมาตรฐานของเราไว้ชัดเจนว่าเราอยากจะเป็นนักแสดงเราไม่ได้แบบจำเป็นต้องเป็นนางเอกหรืออะไรเงี้ยไม่งั้นก็ดูได้จากบทบาทหลายๆบทบาทที่ผ่านมาช่วงหลังอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ยึดติด ก็คือยังคงทำการแสดงอยู่ค่ะก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรล่ะยังอยู่ในวงการนี้แหละค่ะเพราะเป็นอาชีพที่เรารัก
คือตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีใครมีงานละครติดต่อจันมาจันสามารถไปแสดงได้ทุกช่องที่โอเคแล้ว
จันไม่เซ็นสัญญากับช่องไหนแล้วค่ะถ้าไม่ใช่ช่อง7ก็คือเป็นนักแสดงอิสระนั่นแหละค่ะใช่
อืม อืมแต่ผู้จัดแต่ละช่องสามารถยื่นบทมาให้จันได้เลย
ใช่ค่ะใช่ก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะเพราะว่าพอรู้เรื่องหมดสัญญาก็บางครั้งที่อยู่ญี่ปุ่นก็มีผู้จัดส่ง บทละครอะไรอย่างเงี้ยมาให้ดูค่ะใช่ก็แบบสนใจเล่นเรื่องไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกตอนนี้ยังหวิววิวอยู่ไหมคะแบบว่าบ้านหลังนี้เราจะไม่ได้แบบเข้าออกเหมือนแต่ก่อนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยวิวอยู่แล้วเพราะว่ามัน9 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ9 ปีกับ10 ปีที่อยู่ที่ช่องนี้เนาะก็ ไม่อยากร้องไห้เลยอ่ะ <laughs> คือมันเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ได้แบบ ก็คือ อายุงานในวงการบันเทิงมากกว่าครึ่งหนึ่งของเราก็อยู่ที่ช่อง7อะไรเงี้ยค่ะ เรามีชื่อเสียงขึ้นมาได้ก็เพราะว่าช่อง7เป็นที่รู้จักก็เพราะว่าช่อง7อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องยอมรับแต่ว่าเมื่อถึงอนาคตจุดๆหนึ่ง เราก็ต้องเลือกว่าแบบ เราจะวางอนาคตของตัวเองว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะใช่คนเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ยังดีที่
พอละ
ก็บอกทางช่องไว้ว่าถ้ามีอะไรเนี่ย สามารถเรียกกลับมารับใช้ได้ตลอดใช่
เพื่อนเพื่อนนักแสดงในช่องอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะจันเขาว่ายังไงกันบ้าง
เพื่อนๆก็ไม่ค่อยได้รู้มากค่ะไม่ได้บอกใครมากก็จะมีแค่เกรซมีนกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบสนิทสนิท ที่บอกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พี่จันกับการตัดสินใจของเรามันมีกระแสต่างๆมากมายแบบทั้งแบบเห็นด้วยแล้วก็ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
อยู่แล้วมัน
โอ้มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วคือตอนแรกจันก็ทำใจไว้แล้วว่าพอมีข่าวออกมาคนต้องแบบว่า กระแสที่เข้าใจก็มีที่ไม่เข้าใจก็มีอะไรเงี้ยค่ะเราจะมาหวังให้ทุกคนเข้าใจเราหมดไม่ได้แต่เราก็รู้สึกว่า วันนี้เราก็มาพูดแล้วก็พูดตามความรู้สึกเราจริงๆอะว่าถ้าเรายึดอาชีพนักแสดงไปอย่างเดียวมันไม่ได้อะไรเงี้ยอายุคนเรามันก็ต้องมากขึ้นมีเด็กใหม่ๆขึ้นมามากขึ้นแล้วก็ต้องทำอะไรเพื่อความมั่นคงของตัวเองซึ่ง จันว่าจันก็ไม่ได้ผิดอะไรที่จันแบบ อยากทำให้อนาคตมันดีขึ้นอะไรเงี้ยเพราะจันก็ไม่ได้โกรธอะไรกับช่อง7ไม่ได้ฉีกสัญญาหรือไม่ได้อะไรจันก็ยัง คงใช้ชีวิตตามขั้นตอนปกติเข้าออก ตามทำนองคองธรรมปกติอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไม่อยากให้โฟกัสว่าแบบมีเรื่องมีปัญหาหรือมีทะเลาะอะไรกันเพราะถ้ามีปัญหาหรือว่าทะเลาะอะไรกันจันก็คงยังไม่นั่งสัมภาษณ์อยู่ที่ช่อง7อย่างในวันนี้อะไรเงี้ย
คือยืนยันว่าที่ผ่านมาก็บ้านหลังนี้คืออบอุ่นดี
อืม
อบอุ่นดีไม่มีอะไร
กับเรา
อืม
เลยค่ะก็คือ มันก็เหมือนแบบ คือจัน ด้วยความที่ธุรกิจที่จันไปทำอย่างที่บอกมันจำเป็นที่จะต้องไปออกหลายสื่อหลายช่องทางถ้าเขามายกเว้นให้จันคนเดียวจันก็เข้าใจได้ว่า ถ้าในอนาคต น้องๆคนอื่น มันมีแน่นอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แต่มันอาจจะมีหลายมุมที่หลายคนอาจจะมองว่านักแสดงบางคนทำธุรกิจไปด้วยแล้วก็อยู่สังกัดช่องด้วยก็ยังทำได้แต่ทำไมในเคสของจันเขาอาจไม่เข้าใจว่า
เพราะว่าธุรกิจของจันต้องอาศัยหลายสื่อนะคะอย่างที่จันบอกใช่แล้วเราก็
อืม
ปฏิเสธไม่ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้แบบ สื่อมันมีหลายสื่อมากช่องทางหลายช่องทางมากในการที่จะแบบ
อืม อืม
ดึงเรียกคู่แข่งหรือว่าโปรโมทสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อะไรอะไรมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ
อืม
ตามจริงแล้วสัญญาของจันกับทาง
อืม
ปี
ช่อง
ช่องเจ็ด
นี้ค่ะปี
เหลืออีก
มันหมดปีนี้อยู่แล้ว
นี้อยู่แล้วใช่ค่ะ
สิ้นปีเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
อืมอันนี้ก็เหมือนกับว่ายุติก่อน
ใช่ค่ะช่องออกให้จันยุติก่อนเพราะว่าเพื่อจันจะไปโปรโมทลูกบอลงาน safety ที่จะมีถึง
อืม
อืม
พี่จันวางไว้ไหมครับว่าพอเขาไปทำธุรกิจแบบนี้งานในวงการพี่จันรับได้มากน้อยขนาดไหน
จันยังคงรับงานในวงการปกติค่ะใช
ยั่งความถี่เรื่องหลายหลายเรื่องเหมือนเดิม
ยังตอบไม่ได้เลยอะค่ะที่ผ่านมาถี่เหรอคะ
อืม <laughs> ละครจันค่อนข้างจะมีต่อเนื่องกับช่องไงหลายคนจะ
อ๋อ
จันไม่ได้หายหน้าไปอะไรเงี้ย
ก็คือก็จันว่ามันเป็นปกติมากกว่าคือพอละครนักแสดงออก เรื่องนึงก็ต้องหายหน้าไปถ่ายทำแล้วก็กลับมาใหม่อะไรเงี้ยเป็นปกติอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็ต้องดูคือบอกไว้เลยว่ายังไม่ได้ตัดสินใจกับช่องไหนหรือว่าอะไรทั้งนั้น
อืม อืม อืมอืม
พอรู้ว่าเป็นอิสระคนอื่นก็รู้พร้อมกันหมดเลยคนในช่องก็คือแบบรู้พร้อมกันหมดเลยจะมีสนิทแค่คนสองคนที่แบบรู้ก่อนเพื่อแบบ
อืม อืม
เราต้องบอกไว้ก่อนเพราะเหมือนแบบลูกสาวอะไรเงี้ยจะได้ไม่ตกใจอะไรเงี้ย
ผลงานละครเรื่องแรกนับจากนี้จะขึ้นทางช่องไหนก่อนครับ
ใช่ ยังไม่ทราบเลยค่ะยังไม่ทราบเลย แต่ก็ยินดีร่วมงานกับทุกค่ายค่ะแล้วต้องขอบคุณด้วยที่แบบส่งบทมาให้แล้วก็
อืม
ยื่นโอกาสดีๆให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม กับทางช่องเจ็ดเองถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่เขายื่นบทละครไปให้จันก็ยังจะกลับมาแล้ว
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ ใช่ถ้าสมมติว่าช่องเจ็ดติดต่อมาก็แต่ก็ยินดีมากๆค่ะ
วันนี้ถือว่าสบายใจโล่งใจมากขึ้นนะคะได้พูดเพราะหลายคนก็
อืมใจ
สบายใจเพราะว่
ตีความไปเยอะเหลือเกิน
ความเยอะ
าไม่อยากให้ทุกคนมองว่าเราไปทำอะไรผิดทำไมถึงออกประกาศอย่างนี้มาอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนค่อนข้างที่จะตกใจแล้วก็
อืม
เราก็เลยแบบออกมาชี้แจงแล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบมันผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเพิ่งมาพูด
อืม
เพราะว่าเข้าใจว่าทุกคนแบบอยากได้ข่าวเพียงแต่ว่าเราก็ไม่สะดวกเพราะถ้าเราตอบคนหนึ่งเราก็ต้องตอบอีกคนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอยากพูดทีเดียวค่ะ
อืม
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะที่แบบว่า
สุดท้าย กับแฟนคลับไหม
ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะคนไหนที่เข้าใจก็แบบขอบคุณมากๆคนไหนที่ไม่เข้าใจก็วันนี้ก็มาพูดให้ฟังแล้วเนาะก็คือไม่ได้มีสคริปต์อะไรพูดตามความรู้สึกเลยนี่แหละ ก็อยากจะให้เข้าใจจันบ้างว่า ชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบทำงานเลี้ยงครอบครัวอย่างเงี้ย ชีวิตเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปอะไรเงี้ยค่ะก็ ไม่ได้โกรธอะไรกับที่ช่องนะคะ